โมเมนต์ซึ้งนิกกี้จูบมือง้อขอคืนดีใบเฟิร์น หลังไม่ได้คุยกันนานถึง หก เดือน เคยเป็นเพื่อนสนิทกันถึงขั้นมีคนจิ้น แถมอยากให้เป็นแฟนกันนอกจอสำหรับนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์กับสาวใบเฟิร์นพัสกร พลบูรณ์ก่อนที่ทั้งคู่จะห่างเหิน เลิกติดต่อกันไป หลังจากที่ฝ่ายชายเปิดตัวเป็นแฟนก้อยอรัชพร โภคินภากรตอนนี้ผ่านมา หก เดือนแล้ว ที่ทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน แต่ล่าสุดในรายการศึก สิบสอง ราศีวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ทั้งคู่มาเจอหน้ากันจังๆกลางรายการ งานนี้หนุ่มนิกกี้เลยปฏิบัติการง้อขอคืนดีสาวใบเฟิร์นต่อหน้าคนทั้งประเทศ โดยเผยว่าอยากดีกันตั้งแต่ออกรายการศึก สิบสอง ราศี สี่ถึงหก เดือนแล้ว ไม่เคยคุยกันเลย แอบดูสตอรี่ตามตลอด แต่มันไม่เคยดูสตอรี่ผมเลย กดไลค์แทบทุกรูป หลัง สิบสอง ราศีเขาบล็อกไอจีผม ขณะที่ใบเฟิร์นเผยว่าจะไม่โดนด่าใช่ไหม เดี๋ยวแฟนคลับเขาว่าตอนแรกไม่อยาก follow แต่เขาไปออกข่าวว่า follow เลยต้อง follow ต่อ เดี๋ยวเขาจะหาว่านู่นนี่ จนนิกกี้เผยว่าจับมือดีกันนะก่อนหอมมือบอกอยากดีกันเหมือนเดิม ซึ่งใบเฟิร์นก็ยอมคืนดีด้วย บอกรักกันเหมือนเดิม ท่ามกลางความลุ้นของพ่อลงจตุรงค์มกจ๊ก พ่อสาวใบเฟิร์น และแจ็คแฟนฉัน เฉลิมพลที่คำพรธีรวงศ์เพื่อนสนิทของทั้งคู่ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว เมเนเจอร์ออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ